มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น วันนี้มีน้ำพริกป๋า นี่ แล้วก็ไส้อั่วเจ้านี่นะ ผ่อผักแกล้มเหรอ กระถินวะ ปีวะ หน่อเจ้า แล้วก็หยังก็ บะเขือ อันนี้ นี่ ของเด็ด เตดต้มวะ อี่แม่ว่าเอากิ๋นกับน้ำพริกป๋านี่มันเปิงว่ะเจ้า เดี๋ยวเฮาลองมากิ๋นผ่อลอ เตดต้ม จิ้มผ่อลอ มันหวานดีค่ะ ลำ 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 เกยกิ๋นกำเตื้อนี่ เตดต้มกับอันนี้ละลำ นี่ ปี๋ โอ้ ปี๋นี่มันยอดอ่อนเนาะ นี่ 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 ดู เนาะ ข้ามเกลือสักแกนเนาะ ของกิ๋นอี้ ต้องผักนักๆ ลำเจ้า ผักวันนี้ก็เก็บลูกตงลูกสวนไปหมดเนาะ เนาะ เหมาะ อันนี้หยังก็ แกงยอดมันแก้วเจ้านี่นะ ต้มเหมาะ อร่อยเหาะ จิ้มอันไส้อั่วสักกำลอ ไส้อั่วอัน 10 บาทว่ะ กุ้มเล่มเล่น หอม หอมตะไคร้สมุนไพรเลยอะ ลำเจ้า มา มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเน่อ กับข้าวนี่เฮาจะมีประมาณนี้เนาะ แต่มันละลานต๋ากับผักอะ